มารอเครื่องซักผ้าน่าจะเหลืออีกเจ็ดนาที ทำงานบ้านยังบ่เสร็จหรอกพี่น้อง จะซักผ้าเสร็จตากผ้าเสร็จเนี่ยก็จะไปอาบน้ำจะไปซื้อ อันของเข้าบ้านนะไปซื้ออยู่โลตัสนี่แหละ เด็กน้อยจะกลับมาแล้ว บ่มี อีหยัง ติดตู้เย็นเลยก็เลยจะพาไปซื้อ ฮ้อนในวันนี้ก็ฮ้อนอีกแล้วแดดเปรี้ยง ทำงานบ้านแต่เช้ายังไม่เสร็จเลยจ้ะเด้อสองชั่วโมงแล้ว ถามว่าเมื่อยบ่ ก็ ก็เหนื่อยเลยจ้ะอย่าพูดว่าไม่เหนื่อยเหนื่อย กระจุกกระจิกทำนั่นทำนี่เน็ตเอาพัดลมมาล้าง มันฝุ่นมันเกาะแม่จะเด็กน้อยจะกลับมาแล้วก็เลยล้างพัดลมสามตัว นี่ก็เลยมารอผ้าปั่น อันใครที่ว่าชีวิตอันเมียฝรั่งสบายลำบากกัน ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้ชีวิตกันยังไงเนาะแต่เนาะทำตัวเอง ให้มีความสุขก็มีความสุขทำตัวเองให้เป็นทุกข์ก็เป็นทุกข์ จะว่ายังไงอะ คือ บางคนก็คิดว่าเออการการมาเป็นแม่บ้านทำงานบ้านเนี้ยทำไมต้องมาทำเนาะได้แฟน ฝรั่งนะคือบ่สบายคือบ่นั่งอยู่คือบ่อันมีคนมาเฮ็ดให้ทุกอย่างอันนั้นคือทำ ทำให้ตัวเองคิดว่าตัวเองไม่สบายก็ไม่สบาย แต่ก็เข้าใจแหละบางคนเขาก็ทำงานนอกบ้านกลับมาเขายังต้องทำงานบ้านนั่นก็เห็นใจเขาอยู่ไหมล่ะ เอา แป๊บคือไปอยู่ตรงนั้น อันนั้นก็เมื่อยคูณสองเหนื่อยคูณสอง ก็ก็ต้องอะไรแชร์กันแหละสามีกับเมียก็ต้องช่วยกันอันนั้นมันอีกกรณีหนึ่งแต่ของแนทคือแนททำแต่งานบ้านมันก็ ดูแลลูก ดูแลสามีมันก็เหนื่อยไปอีกอีกแบบหนึ่ง คือมันกระจุกกระจิกงานบ้านมันไม่เสร็จง่ายด้วยจ้ะ นี่แหละมันที่แนทว่านี่แหละแนททำตั้งแต่เช้าเลย อันเจ็ดโมงครึ่งนี่เก้าโมงเลยแนทยังบ่บ่เสร็จอยู่ คือมันมันเป็นงานอะไรไม่เสร็จหรอกงานบ้านเดี๋ยวก็ตรงนั้นเดี๋ยวก็ตรงนี้ ก็แต่ก็ว่าก็ก็คิดว่าเออก็ชีวิตก็ดีไปอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้ไปทำงานนอกบ้านแค่นั้นเอง เมื่อนี้ว่าสิพากินน้ำอ่ามะม่วงน้ำปลาหวานจะได้กินบ่ ปั่นแล้วเหลืออีกสี่นาที ก็เนี่ยถึงว่าการใช้ชีวิตมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละแต่ยาถ้าทำให้ตัวเองลำคิดว่าลำบากมันก็ลำบาก ถ้า คิดว่าตัวเอง ไม่ลำบาก ก็ไม่ลำบากหมายถึงอะไรไม่ลำบากก็แค่ว่าเออเราก็เป็นหน้าที่เนาะทำงานบ้านดูแลบ้านทำกับข้าวซักผ้า ถูบ้านอะไรเงี้ย ถือว่าเป็นหน้าที่ของเราก็ก็ไม่ลำบากก็คือ ทำวันละนิดละหน่อยไป พรุ่งนี้ซักผ้าวันนี้ ถูเฮี้ยนว่าไปแบ่งเอาเนาะ อ่ะบ้านเน็ตมีสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องโถง เฮ็ดผู้เดียวเด้อค่ะเด้อถ้าเด็กน้อยไม่อยู่ ยังไม่รวมกับบริเวณนอกบ้านอีกนะ นั่นแหละเนี่ยถึงว่าอัน มันกระจุกกระจิกงานบ้านมันไม่ไม่ไม่เหมือนกับ อะไรอะ ทำงานนอกบ้านแต่มันก็เหนื่อยไปคนละแบบทำงานนอกบ้านคือเราต้องรับอารมณ์เจ้านาย อ่าแล้วก็เพื่อนร่วมงาน กลับมาบ้าน อาจจะต้องมาทำงานบ้านบ้างมันก็ทำให้เหนื่อยไปอีกแบบแต่ของแนทคือ แข่งกับตัวเองนี่แหละ ทำได้แค่เท่าไหนก็เท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ วันนี้เหนื่อยค่อยทำพรุ่งนี้คือไม่มีใครมาบงการเราแม่แม้แต่สามีเน็ตก็มาบงการเน็ตมาได้ด้วยถ้าเน็ตว่าเหนื่อยขึ้นเหนื่อย คือเราจัดการชีวิตของเราเองไม่มีใครมาจัดการเนาะแต่ถ้าเรา ทำงาน บ้านเนาะ เน็ตก็เข้าใจอยู่แหละคนที่เขาออกไปทำงานนอกบ้าน ว่า เขาเหนื่อยยังไง เหนื่อยกับตัวเองไม่พอยังเหนื่อยกับเพื่อนร่วมงานยังเหนื่อยกับ เจ้านายอีก ทำไม่ดีก็โดนเจ้านายบ่น ถ้าเราทำดีเกินไปเกินหน้าเกินตา เพื่อนร่วมงานก็อิจฉา เออเหมือนที่เน็กบอกเน็กก็เคยทำงานมาแล้วแหละเน็กก็ประสบการณ์เน็กก็มี เจอหมดเลยจ้ะ นินทาเราลับหลังมั่งฟ้องเจ้านายมั่ง แกล้งเรามั่งสารพัด แต่เน็กเป็นคนที่ไม่ค่อยเอา เรื่องแบบนั้นมาใส่ใจเพราะทำงานแคดดี้เน็ตไม่ได้อยู่หมดวัน ไปลง เอ่อลงคิวไว้ทำความสะอาดหน้าที่แล้วก็กลับห้อง เสร็จละ มาตากผ้าด้วยค่ะด้วย ขออนุญาตตากผ้าด้วยกัน เดี๋ยวจะได้ไปทำ ธุระ กับพ่อใหญ่ โอ้ยแดดไหม อีดีร้อนดิ ฮ้อน นี่นะคะวันนี้พามาหลังบ้าน เย็น จากการกินมาดู การทำงานในบ้าง ตอนเที่ยงกลับมาจาก โลตัสเนี่ยจะป้ากินมะม่วงแล้วมันฮ้อนๆเลย หน้าร้อนก็ร้อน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 แน่เด้อเมืองไทยเด้อ ร้อนตับจะแตก สงกรานต์อันก็ฝนบ่ตกเลยเด้ แล้งดีปีนี้ฝนไม่ตกเลยสงกรานต์ตกอยู่ สามวันแล้วไม่ตกเลย ชาวนาชาวไร่ชาวนาจะมีน้ำ ได้ทำนาบ่เนาะปีนี้คือ แล้งคักแท้ ใครจะเห็นเน็ตเป็นคนชอบใส่เสื้อแขนยาวด้วยจ้ะเสื้อคอเต่าแขนยาวอย่างนี้เน็ตจะเป็นคนชอบใส่อย่างนี้ ชินแล้วจะว่า หวานคือใส่เสื้อแขนยาวคือชินแล้วแม่จ้ะ เน็ตจะมีแต่เสื้อคอเต่าแขนยาวอย่างนี้ แต่มันเป็นผ้าบางมันไม่ได้เป็นผ้าหนา มันจะเป็นผ้าบางมันมันบางๆใส่ไม่ร้อน ว่าจะ สั่งซื้ออีกอยู่ วันนี้ไม่มีสาระด้วยจ้ะ ไร้สาระด้วยมือน่ะ พ่อใหญ่ เช็คงานหน้าคอมรอเมีย แกก็รู้แหละว่าเน็ตทำคนเดียวมัน มันช้า ไม่เสร็จ เพื่อนก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก อัน Net ก็แกล้งถามแกหรอกจ้ะว่าฝรั่งน่ะ ชอบ เมียคนไทยน่ะสวยไหมเซ็กซี่ไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยแกแกล้งแย่แกแกล้งถามแก เมื่อวาน แกว่าทำไมถาม เน็ตว่าเพราะว่าเน็ตไปกินข้าวหรือบางทีไปข้างนอกเห็นฝรั่งมีเมีย ตัวน้อยๆเล็กๆเอาปอแอะแปะเป็นตาฮักเน็ตว่าค่ะ วันนี้หันมาเบิ่งเจ้าของมัน แกเลยว่า ความสวยไม่สำคัญเด้อ อันฝรั่งบางคนเขามองที่จิตใจ ไม่ได้มองที่หน้าตา มาจักละ เห็นออกไปข้างนอกเบิ้งผู้ใดมีแต่เมียหุ่นดีๆแม่จะตัวน้อยๆหุ่นกันโอ้ยสไลเดอร์ว่าสันเอวเป็นเอวอกเป็นอกดากเป็นดาก เบิ่งเจ้าของมันฟันเย็นๆสั่นน่ะ ก็เลยแกล้งถามแก แกบอกมันไม่เกี่ยวหรอก กับหน้าตาน่ะ มันแกก็บอกก็แล้วแต่คน แต่ส่วนมากเขาดู อะไรนะ ที่การเอาใจใส่ ไม่ใช่ดูที่ความสวยความสวยมันกินไม่ได้มันก็ว่าไปอีกเด้ แกก็บอกไอ้ความคิดของแกนะแกว่าแต่คนอื่นแกไม่รู้ อัน แต่ส่วนมากแกว่าฝรั่งจะดู ที่จิตใจ ว่าเขา ต้องการมาใช้ชีวิตกับชาวต่างชาติเนี่ยเขาต้องการอะไร เข้า รักรักเขาหรือเปล่า ต้องการดูแลเขาจริงหรือเปล่าหรือต้องการเข้ามาเพราะเงิน เพราะทรัพย์สินหรือผลประโยชน์แกก็พูดแบบนี้ แต่แกก็ว่าแกไม่ได้ไปตัดสิน ความคิดคนอื่นได้ด้วยว่าจะคิดเหมือนแกไหม เพราะว่า ผู้ชายเนาะ ก็เหมือนชายไทยนั่นแหละเขาก็มีความคิดที่แตกต่างกันไปมุมมองที่ไม่เหมือนกัน แกก็เลยบอกแกก็ไม่ไม่สามารถไปตัดสินความคิด ของคนอื่นได้ว่าเขาคิดยังไง แต่ส่วนมากที่เห็นเห็นเขาก็ อยาก เอา อะไร ความจริงใจความซื่อสัตย์มากกว่าอันดับหนึ่งนะจ๊ะ อยู่กันด้วยความจริงใจอยู่กันด้วยความซื่อสัตย์ ความรักความเข้าใจกัน ดูแลกันไปยามแก่ยามเฒ่าเนี่ยก็ว่ากันแกก็ว่าไปเนาะ อัน นี่ก็ถามแกไปนี่แหละเพราะบางทีเนี่ยไปซื้อของได้เห็น อัน เมียฝรั่งสวยสวยเด้ ตัวเล็กๆผมยาวๆ อัน นั้นก็มองเขาได้เหมือนผมไม่ใช่ไม่มอง ก็เลยถามเก ว่ากลับบ้าน ว่าเออ คุณ คิดยังไงกับ การที่ว่าได้แฟนไทย อะไรนะ แบบแบบฉันนี่แหละเน้นว่าแบบแบบแบบตัวนั่นนี่แหละฟันเยินๆเละๆซะนะ แกว่าแกดูที่ จิตใจ แกไม่ได้ดูที่หน้าตา ถามว่าแกมีมีผู้สาวบอกมีด้วยแต่ด้วย เน็ตเห็นแล้วด้วย ก่อนที่แกจะลบทิ้งนะ ที่จะลบทิ้งก็เพราะเน็ตนี่แหละ อยู่สวยแต่อวบ เตี้ยเตี้ยกว่าเน็ต อืม อัน อย่าไปออกชื่อออกนามเขานะจ๊ะแต่ว่าสวยสวยกว่าเน็ตยอมรับเลย แต่เขาขอเงินเดือนแก เดือนหนึ่งเลย ช่วงนั้นแกอายุประมาณห้าสิบกว่าเนี่ยแต่แกว่าแกเข้ามาเมืองไทยใหม่ๆสี่หมื่นแม่จ๋าต่อเดือนน่ะขอพ่อใหญ่ ทำไมติ สักคิ้วดัดผม แกว่าแกให้ไปดัดทีหนึ่งน่ะ ครั้งเดียวแปดพันแม่จ้ะดัดผม แม่บอกเบอร์ ตายแล้ว งานบ้านงานเรือนไม่เอางาน ทำงานแกก็ไม่ให้ทำเหมือนเน็ตนี่แหละ แต่ว่าช่วงนั้นแกแกเป็นแบบยังทำงานอยู่แกยังไปไปมามาแกยังไม่ได้อยู่กับเขา ทุกวันเนาะแต่ช่วงนั้นน่ะแกแกเดินทางบ่อย อันมัน แชท ไม่หยุดแชทหาคนอื่น รับเฟซบุ๊กคนนั้นคนนี้เข้ามาเต็มแกก็ว่าเออยังเป็นยังฐานะไม่ไม่ชัดเจนแกก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่า เขาขอเงินเดือนแกเดือนละสี่หมื่นเลยนะ แกบอกแม่ คือขัดแท้ แต่พูดถึงสวยสวยสวยกว่าเน็ตอีก เขาจะเป็นอวบๆอ่ะผมก็อยาก อ่าเข้าไปดัดผมเนาะเขาเรียกอะไรดัดบอลหันบลอนบอก แม่ก็เลยว่า เขาก็สวยอยู่นะ แกว่าความสวยกินไม่ได้มันอยู่ที่ใจว่าใจคุณน่ะรักฉันจริงไหม ซื่อสัตย์กับฉันจริงไหมความสวย ไม่ไม่สำคัญสำหรับแก พอทีนี้แกอายุประมาณหกสิบแกเริ่มถอยออกจากงานเนาะจ้ะแกก็เลยอยาก เอ่อมาศึกษานิสัยใจคอกันเนาะแกอยู่ได้ปีเดียว ก่อนที่จะเจอเน็ต เลิกเลิกแต่ยังอยู่บ้านเดียวกันแต่แกก็พยายามที่จะหาทางออกแต่ก็ยังไม่รู้ว่าแกจะไปอยู่กรุงเทพหรือแกจะกลับ ออสเตรเลียบังเอิญ จังหวะที่แกกำลังตัดสินใจว่าจะอยู่จะไประหว่างไทยกับออสเตรเลียแกมาเจอเน็ตทำงานแคดดี้ แกก็เลย ยึดเน็ตย้ายออกจากบ้านหลังนั้น มาอยู่กับเน็ต แบบ ฉุกละหุกเลยเน็ตก็ไม่รู้หรอกว่าเออเขามีอะไรมาก่อน แกมาเจอเน็ตแกก็เลยถามบ้านอยู่ไหน มีลูกกี่คนมีแฟนไหมเน็ตก็เออทำไมแกแบบ อยากจะ รู้จักเน็ตเร็วจัง เน็ตก็เลยว่าเน็ตไม่มีสามีเน็ตเป็นลูกสองคนบ้านอยู่เซกาเน็ตดูแลแม่เน็ตก็ฉันอยากไปดูแม่ แล้วอะไร เออเน็ตก็ว่าไปก็ไป ก็เลยพาแกไปพอกลับมา ช่วงเดือนตุลาเนาะ อันพศสองพันสิบเจ็ดเน็ตรู้จักแกกันยา สอง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตุลาแกขอไปบ้าน เอากลับมาจากตุลาแกทำพาสปอร์ตให้เน็ต อืมนี่ก็คือ ช่วงนั้นเน็ตก็ละหองละแหงแล้วเพราะมันโทรศัพท์แกจะดังติ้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 งในไลน์นะแต่เน็ตก็ไม่ได้สนใจเพราะเน็ต ยังไม่ได้อัน คิดจะไปไกลกับเจนะก็โอเคก็ ผู้หญิงคนนั้นเลยจะส่งมาพยายามดึงเกกลับแต่เก ไม่ได้ตอบเลยหรอกทีนี้เน็ตก็เลยมาแกเลยมาขอเน็ตเป็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก พ่อใหญ่ เน็ตก็เลยเข้าไปดูอันอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ ข้อมูลแกเลยเห็นแกอยู่กับคนนี้แหละมาก่อนสูนว่าสันพี่น้องบอกเคยบอกเฮา อาละวาดเลยค่ะ ไล่แกออกเลยนะ แกก็เลยมาอธิบายเพราะมันมันเก็บไม่ได้แล้วไงเน็ตเน็ตรู้ไง เน็ตเลยว่าอย่าบอกนะว่าเน็ตเป็นคนทำอะไร แกกับผู้หญิงคนนั้นแกบอกไม่ใช่แกมีปัญหามาก่อนญาติเขามาด่าเน็ตว่าเน็ตไปแย่งผัวพี่สาว โอ้ย แกก็เลยตอบกลับว่าแกกับผู้หญิงคนนั้นยังบ่ได้เป็นผัวเป็นเมียกัน แกด่าใส่ผู้หญิงคนที่มาด่าเน็ตเน็ตเลยบอก นี่แหละจ้ะและเน็ตเลยถามแกว่าเป็นไรถึงได้เลิกกับลากันแกเลยว่า งานบ้านไม่เอา มีแต่ดื่ม มีแต่กิน สังสรรค์กันว่าสันอันญาติพี่น้องคล้ายๆกับมามาลุ่มมาตุ่มทุกมื้อไม่มามามากินแกนะ มากินอะไรหมายถึง ทุกเย็นอ่ะจ้ะมีมีการ ซื้อเหล้าซื้อเบียร์มากินฝรั่งเขาก็มีความอดทนสิ้นสุดด้วยจ้ะมาลุ่มมาตุ้มมา จ๋อกินมันลุมกินเขา มาลึกตึงทื่อจังสันนั่นก็แกก็เลยให้ดูนั่นก็เห็นอยู่ทุกวัน แกก็เลยว่าแกไม่ไหวเป็นเน็ตก็บ่ไหวด้วยจ้ะถ้าเน็ตเป็นฝรั่งนะมันลุ่มมาตุ่มจังสันทุกมือทุกมือวันละสามพันสี่พัน แกก็เลย ถอยออกมาแล้วก็ สบประมาทที่เจอเน็ตพอดี เน็ตถึงเลยว่าบางทีฝรั่งเขาก็มีความอดทนมีขีดจำกัดนะ ถ้าอยู่กับเขาเขาก็ดูออกนะว่าเรารักเขาไหม หรือเขาต้องการแค่เงิน แล้วเอาญาติพี่น้องมารุมมาตุ้มมาฉีกเนื้อกินเนื้อเขาซื้อกินซื้อกินโดยที่ไม่คำนึงถึงจิตใจเขาเขาก็เหนื่อยเขาก็สามารถถอยออกไปได้ด้วยจ้ะ นี่แหละเน็ตมาพูดให้ฟังนะจ๊ะว่าเออเน็ตถามสามีว่า การมีแฟนไทยเนี่ยสำคัญไหมกับหน้าตารูปร่างหน้าตาเอออยู่ ทุกอย่างแกบอก สำหรับแกแกชอบที่ใจหน้าตาความสวยไม่สำคัญ แต่คนอื่นแกไม่รู้ ไปแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวเน็ตเอาผ้าตากไปอาบน้ำก่อน ตอนเที่ยงจะพากินน้ำมะม่วง มานอนเฝ้าแม่ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว งานบ้าน